เน็ตลาวพากันแห่เชียร์กองกำลังว้าแลง หากจะสู้รบกับกองทัพไทย และคนลาวบางคนก็เสนอตัวไปออกรบช่วยว้าแลง
มีข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ผมไปฟังแล้วผมก็รู้สึกตลกมากเลยนะครับ ที่ทางด้านประเทศลาวนี่อาจจะมีการร่วมรบกับทางด้านว้าแดงเพื่อต่อสู้กับประเทศไทย เพราะว่าทางด้านประเทศลาวก็ต้องการภาคอีสานของไทยเอง เขาก็ขึ้นนะครับว่าช่องช่องนี้เนี่ยมีการปลุกปั่นกระแสนะ ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นการปลุกปั่นกระแสนะ
ลาวจะร่วมรบกับว้าแดง เพื่อจะเอาภาคอีสาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ มีเพจเพจหนึ่งออกมาป่วนปล่อยข่าว จะช่วยว้าแดงรบกับไทย เพราะถ้ารบชนะไทย ลาวก็จะได้ยึดภาคอีสาน ใจเย็นๆ เพื่อนบ้านลาว ประเทศไทยภาคอีสานมีประชากรทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ลาวมีประชากรไม่เกิน แปด ล้านคน แค่รบกับภาคอีสานก็ไม่ไหวแล้วมั้งนะ อ่า โง่แล้วก็โง่อีก ไม่รู้จะมาป่วนทำไม ปั่นป่วน ปั่นกระแสไปวันๆ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ วางถุงกาวกับเหล้าขาว น้ำท่อมลงก่อนนะ แล้วแหงนหน้าขึ้นไปมองบนฟ้า ถ้าเห็นเครื่องบินบินอยู่ก็ยกมือไหว้สวัสดีนะ เออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นวิ่งโล่มาขอความช่วยเหลือจากไทย เมื่อไม่นานมาเนี้ย ก็ส่งผู้ป่วยเข้ามารักษาที่ไทยจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น แถมยังโทโทษว่ารถฝั่งไทยไม่หลีกให้รถพยาบาล พอไทยมีปัญหาเข้าข้างว้าแดง อ้อลืมไปว่าลาวก็เป็นลาวแดง มีเลือดสีเดียวกันกับว้าแดง เลยคิดที่จะเนรคุณไทย ก่อนที่จะไปช่วยว้าแดง รบช่วยลูกช่วยเมียหาเงินซื้อข้าวมานึ่งมื้อเย็นก่อนจะดีไหมนะ เพราะไม่มีใครเขามาช่วยคุณหรอก นอกจากคุณจะช่วยตัวคุณเองก่อน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ค่อยมารบกับไทย ก็ไม่สายนะ ไทยไม่ได้หนีไปไหน คนภาคอีสานก็รอต้อนรับอยู่นะ ขอขำกลิ้งลิงกับหมาหน่อยนะ ก่อนรบกับไทย อย่ากินเหล้าผสมเมทานอลนะ เดี๋ยวจะโทษว่าไทยวางยาอีก ส่วนเรื่องระหว่างไทยกับว้าแดง ลาวไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าไทยสู้ไม่ได้ คนไทยจะไม่ขออยู่ในโลกใบนี้ ส่วนลาวอย่าลืม เอาเงินมาใช้หนี้ไทยด่วนๆ จะเอาไปซื้ออาหารให้ลิง เขาพระกาฬนะ <laughs> ตอนนี้ยูทูบเบอร์ลาว ทั้งอยู่ในประเทศไทยและก็อยู่ในลาว ปั่นข่าว เอ่อ หมายยอดวิว อยากให้ไทยรบกับว้าแดง ลาวจะช่วยว้าแดง ถามจริง งบประมาณทหารลาวจะสู้ได้กี่วัน หืม ว้าแดง ส่งสิ่งเสพติดเข้าลาวน้อยไปเหรอ ถึงอยากไปช่วยว้ารบ โอละนอ <laughs> ลาวเอ้ย คว่ำบาตรผู้นำให้ได้ก่อน ว้าน่ะ เขาออกหนังสือ ไม่ได้เป็นศัตรูกับไทย ไม่คิดจะทำสงครามกับไทย ลาวนี่ออกตัวแรงนะ แค่สู้กับทหารหญิงของไทย ก็ไม่ชนะแล้วมั้ง ไม่ต้องถึงทหารไทย ทหารชายไทยหรอกนะ ประเทศไทยอ่ะ ไม่ได้มีแต่ทหารนะ แต่ยังมีกองหนุน มีอาสาสมัคร มีนักเรียนรอดอ ที่ประเทศไทยสามารถระดมพลมาได้ พูดแล้วเบื่อ คนพวกนี้จริงๆเลย ทุกวันนี้คนลาวมีประเทศเป็นของตัวเองหรือยัง หรือเปล่า หรือว่าเป็นประเทศของคนอื่น เป็นผู้อาศัยหรือเปล่า นะ กองทัพว้าแดงอ่ะ ยังดูแข็งแกร่งกว่าเลย ประเทศลาว เอ้ย คนประเทศนี้ต้องเรียกว่าอาการหนัก หรือไม่ก็ลืมกินยา อาการเลยทำกำเริบ พูดไปพูดมา คนลาวที่ทำงานในไทย มีหนาวหนาวร้อนร้อนกันบ้าง งานเนี้ย ไม่มีใครสนใจลาวเลย มาขอแสงหน่อย ตื่นตื่นตื่น ตื่นได้แล้วลาวเอ้ย อย่านอนกลางวัน เพราะมันจะเป็นเพียงความฝันเด้อ สิบอกให้ จะรบหรือไม่รบ ก็รอดูกันต่อไป อย่าเพิ่งออกตัวแรงนะ อืม อยู่เงียบๆ สงบสงบเหมือนฟันข้างบนน่ะ มันจะดีกว่าไหมนะ ไม่ต้องออกมา โอ้ย ขอแสงหน่อยครับนะ ประเทศนี้ก็ได้เนาะ โอ้ย ค่อยละหน่าย ไทยน่ะ ไม่ประสงค์สงครามอยู่แล้ว แต่ไทยก็จะไม่ยอมให้ใครมารังแก ถ้าใครคิดรังแกไทย ก็ต้องตอบโต้กันด้วยยุทธวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเจรจาหรือท้ารบ <laughs> นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงคนไทยนะคะ คนไทยอ่ะ เอาตัวรอดได้ ส่วนคนลาวอ่ะ เอาตัวเองให้รอด เด้อ เจ้าเอ้ย อย่าปึกหลาย ค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ เอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ